بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما ثقتنا وتوفيقنا إلا بالله. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم أزلفت الجنة للمتقين. صدق الله العظيم. กับท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ อูซีกุม วะอียาบิตักวัลลอฮ์ ขอถือโอกาส เตือนท่านทั้งหลาย และไม่ลืมที่จะเตือนตัวเอง ว่าให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา น้องครับ ความยำเกรงคือหัวใจสำคัญ ของการเป็นมุสลิม ของการเป็นมุมิน เพราะด้วยความยำเกรงนั้น มนุษย์ จะไม่กล้าปฏิบัติ สิ่งที่เป็นที่ต้องห้ามในอิสลาม และจะพยายามขยัน ที่จะปฏิบัติสิ่งที่อิสลาม ส่งเสริมแล้วก็ใช้ พี่น้องครับ เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา เป็นครูเรา สอนให้เรารู้ว่า เราควรจะปรับปรุงและแก้ไขอะไรบ้าง เหตุการณ์สำคัญที่เพิ่งจะเกิดขึ้น ก็คือเหตุการณ์ของโรคระบาด อิสลามเรียกว่าอัตตออูน เป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นโดยที่ มุสลิมทุกคนนั้นมีความเชื่อว่า เราไม่สามารถ ที่จะบงการได้ว่าให้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่และก็ที่ไหน จนกระทั่งในปัจจุบันนี้ ก็กลับกลายเป็นว่ามีเชื้อไวรัสที่ พัฒนาขึ้นมาเอง สามารถหลบหลีกภูมิคุ้มกันของคนได้ หมายความว่าภูมิคุ้มกันนั้น ไม่สามารถที่จับมันมาสังหารได้ อันตรายมาก นะครับ เมื่อเราคิดเช่นนี้แล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะโศกเศร้าเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เรากลับ จะได้ความคิดได้ข้อคิด ให้เรารู้สึกสำนึกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทดสอบแรงมั่งเบาบ้าง บางคนโดนทดสอบแรงถึงขนาดเสียชีวิต บางคนโดนทดสอบย่อยๆ ก็คือ ติดโรคบ้างแล้วก็หายบ้าง พี่น้องครับ เหล่านี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกของเราปัจจุบันนี้ ฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องสำนึกก็คือว่า เราจะปฏิบัติตนอย่างไร ในการมีชีวิตอยู่ของเราบนหน้าโลกนี้ อัลกุรอานอายะห์หนึ่ง อัลลอฮ์ทรงตรัสเอาไว้ ในซูเราะห์อัชชุอารา ที่บอกว่ายอมลายัมฟะอุมาลุนวะลาบะนูน วันที่ ทรัพย์สิน นะครับหรือว่าลูกหลาน จะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดแก่เรา บนหน้าโลกนี้ ทรัพย์สินของเราให้ประโยชน์กับเรา ลูกหลานก็เช่นเดียวกัน ลูกหลานช่วยดูแลเรา ทรัพย์สินช่วยให้เราได้มีใช้มีจ่าย แต่คำว่าวันหนึ่งที่กุรอานว่านั้น คงไม่ใช่วันบนหน้าโลกนี้ จะต้องเป็นวันที่ มีความเป็นพิเศษ วันที่ไม่มีความหมายอะไรกับเราเลยทรัพย์สินมีมากมายไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เลย หรือลูกหลานมีมากมายก็ไม่สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยได้ นั่นคือวันกิยามะห์ วันแห่งการฟื้นคืนชีพ ที่มีแต่การ สอบสวนแล้วก็มีการตอบแทนแล้วก็ลงโทษ อิลามันอัตลอฮ์บิกอลบินซะลีม วันนั้นอัลลอฮ์บอกว่าทั้งทรัพย์สินและลูกหลานนั้น ไม่มีประโยชน์เลย นอกจากบุคคลที่ไปพบกับอัลลอฮ์บิกอลบินซะลีม ด้วยหัวใจที่ บริสุทธิ์ คำว่าซะลีมตามความหมายแปลว่าหัวใจที่ มีสุขภาพดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ในที่นี้ ไม่ได้หมายความถึงอย่างนั้น มันหมายความถึงว่าหัวใจที่มีแต่ความตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ คนที่จะไปหาอัลลอฮ์ได้อย่างมีความสุขนั้น ก็คือคนที่มีหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านชี้ไปที่ทางด้านซ้ายของหน้าอก แล้วก็บอกว่าอัตตักวาฮาฮุนา ความยำเกรงอยู่ตรงนี้ ทำไมท่านไม่ชี้ไปที่ปาก เมื่อเรามีกะลิมาชะฮาดะห์ แต่ว่าชี้ไปที่หัวใจ ก็หมายความถึงว่าสิ่งที่ปากได้พูดไปนั้นถ้าไม่ตรงกับหัวใจอัลลอฮ์เอาที่หัวใจ ไม่เอาปาก ถ้าสิ่งที่ทำนั้นไม่ตรงกับหัวใจอัลลอฮ์เอาที่หัวใจไม่ได้เอาที่การกระทำ ท่านพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อัลลอฮ์กล่าวไว้ชัดเจน สุดท้ายเราบอกว่าวะอุซลิฟะติลญันนะตุลิลมุตตะกีน อัลลอฮ์ก็จะให้สวรรค์นั้น เข้ามาใกล้กับบุคคลที่มุตตะกีนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ตรงนี้แหละครับถึงได้บอกว่าความยำเกรงนั้นเป็นหัวใจสำคัญของการอีหม่านของเรา ท่านน้องครับ สภาพปัจจุบันที่เกิดขึ้นนั้น มีสภาพเหมือนกับที่อัลกุรอานได้เล่าอย่างนี้หรือเปล่า หมายความถึงว่า สภาพของบุคคลที่อีหม่านนั้นเป็นบุคคลที่จะไปหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่สลีมหรือเปล่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวไว้ในตอนหนึ่งบอกว่าซายาติซะมานุนอะลาอุมมะตี จะมียุคสมัยหนึ่ง ผ่านมายังอุมมะตีประชาชาติของฉัน คำว่าอุมมะผมได้เคยแปลแล้ว อุมมะนั้นหมายถึงประชาชาติที่ศรัทธาต่อพระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนที่ไม่อีหม่านนั้นนบีไม่เรียกว่าอุมมะ เรียกว่าประชาชนชาวโลก แต่อุมมะคือบุคคลที่อีหม่านต่อพระรอซูล อีหม่านต่ออัลลอฮ์ท่านมีบอกว่าจะมียุคสมัยหนึ่งกาลเวลาหนึ่ง ผ่านเข้ามาในอายุไขของอุมมะตี ของประชาชาติของฉัน ลายับกอมินัลอิสลามอิลลาอิสมุฮู แต่แปลกมาก เป็นยุคสมัยที่ ไม่มีอิสลามหลงเหลืออยู่ หลงเหลืออยู่แต่เพียงชื่อเท่านั้น นะครับรวมไปถึงความเป็นมุสลิม ท่านนบีพูดเช่นนี้แทงใจเราที่บอกว่ายุคสมัยที่เกิดขึ้นนั้น แม้กระทั่งมุสลิมก็มีแต่ชื่ออย่างเดียว ไม่ได้มีความเป็นมุสลิมที่แท้จริง ท่านนบีไม่ดูถูกเรา แต่จะบอกให้รู้ว่า เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนั่นคือวันกิยามะห์ วะมินัลอีมานอิลลารอสมุฮู แล้วก็เรื่องของการอีหม่านก็เหมือนกันนบีบอกว่าอิลลารอสไม่เหลืออะไรเลยนอกจากรอสมุฮูนอกจาก สีที่ถูกแต้มภายนอก ว่าเป็นมุมินเท่านั้น คนที่เป็นมุมินอ้างมุมิน อ้างเป็นมุสลิมนั้นยุคสมัยนั้นจะบอกว่าเป็นบุคคลที่มีแต่ชื่อว่ามุมินแล้วก็มุสลิม แต่หัวใจไม่ใช่ แต่แล้วนบีกล่าวต่อไปว่า วะมินัลกุรอานอิลลาฮัรฟุฮู อัลกุรอานก็เหมือนกัน จะไม่หลงเหลือเว้นแต่จะเป็นฮัรฟ พยัญชนะที่เกิดขึ้นนั่นเอง แปลว่ามีแต่ตัวอักษรอักขระอยู่ครบ แต่ความสนใจที่จะหาความรู้ความเข้าใจไม่มีหมดแล้ว สะท้อนอะไรครับ ให้รู้ว่าการที่เรานั้นมาแสดงออกถึงความสามารถ ในการอ่านกุรอานอย่างชัดเจนอย่างมี อรรถรสมีทำนอง ที่สวยงาม ตรงนั้นไม่ใช่ อิสลามต้องการ อัลลอฮ์ต้องการที่จะให้เราศึกษาความหมาย นำความหมายมาปฏิบัติ แต่ไม่ต้องการที่จะให้เราอ่านแล้วก็แข่งขันกันว่าเสียงดีเสียงเด่น แล้วมีรางวัลไม่ใช่ ตรงนี้แหละครับอัลลอฮ์ไม่เอา รางวัลที่หนึ่งจากการอ่านอัลกุรอาน อัลลอฮ์ไม่ได้ถามถึงว่าเราอ่านกุรอานเก่งขนาดไหน หรือว่าเรารับรางวัลอะไรมาไม่ได้ถามถึง แต่พระองค์จะทรงถามถึงสิ่งที่มีอยู่ในหัวใจนี้ ความอีหม่านหลงเหลืออยู่ไหม นะครับ ฮัมมะฮุมบูตูนะฮุม ความสนใจของคนยุคนั้น คืออะไรครับคือปากท้องเขา สนใจเรื่องรับประทานอย่างเดียว ว่าจะหารับประทานที่ไหนอร่อย หรือว่าจะแสวงหาอะไรที่มัน สามารถได้มาซึ่งสิ่งเราต้องการ เท่านั้นเอง ดีนะฮุมตรอฮิมะฮุมศาสนาก็คือเงินทอง ยึดถือเงินทองเป็นศาสนา นี่คือสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับยุคสมัยของประชาชนเรา กิบละตุมนิซาอุม นะครับ กิบลัตคืออะไรครับ คือจุดที่เราผินหน้าไปมุ่งไป อะไรครับ ก็คือบรรดาสตรีพวกเขา และบิลกอลิลยักเนตูน ความน้อยไม่สร้างให้เกิดความพึงพอใจ เรามีน้อยไม่พอใจ นะครับวลาบิลกะซีดยัชบาอุนมีมากก็ไม่เคยอิ่ม เราได้น้อย เราหากินเต็มที่แล้ว แต่เราให้กินเราน้อย ไอ้ความน้อยอันนั้นเนี่ยคนยุคนั้นสมัยนั้นน่ะไม่พอ อยากจะเอาให้มาก คนที่มันได้มากอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เคยอิ่มก็ต้องให้มากขึ้นมากกว่านั้น จะมากเท่าไหร่ถึงจบไม่มีใครรู้ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในยุคสมัยหนึ่งที่นบีว่าไว้ ท่านน้องครับ เพราะนั้น ความพอใจความพึงพอใจในสิ่งที่รับนั้น มันเป็นลักษณะของผู้ที่มีความอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเคยยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงไหมครับ ได้ยิน จากผู้ปกครองของเรา ว่าเราต้องยึดถือเศรษฐกิจพอเพียง คำว่าพอเพียงไม่จะแปลว่างอมืองอเท้า ขยัน ทำแสวงหา จะได้หรือไม่ได้มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือมุมินที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเราทำทุกอย่างทำเสร็จแล้วเรามอบหมายกับอัลลอฮฺ เราทำทุกอย่างจะสำเร็จหรือไม่อัลลอฮฺให้กับเรา หลังจากละหมาดเรามีดุอาประโยชน์หนึ่งที่บอกว่าอัลลอฮุมะลามานิอะลิมาอาฏอยตะ วะลามุอติยะลิมามะนะตะ ข้าแต่อัลลอฮ์ ไม่มีใครสกัดกั้นได้ถ้าพระองค์จะทรงให้กับเรา วะลามุอติยะลิมามานะตะแล้วก็ไม่มีใครให้ได้ ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้กับเรา จบเลย นะครับเรายึดถืออย่างนี้ นี่คือกฎของผู้ที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง กฎอันนี้ไม่ได้แปลว่าจะให้เราอยู่ที่เฉย ไม่ประกอบอาชีพไม่ใช่ นะครับหลายคนบอกว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิมนั้น ทำไมเขาดีกับเรา มีฐานะที่มั่งมีมากกว่าเราแต่เราทำไมถึงได้ด้อยกว่าเขา เราต้องทบทวนตัวเอง ว่าที่เราด้อยนั้นเพราะอะไร เพราะเราเกียจคร้าน หรือว่าเพราะว่าเราไม่มีความรู้ความสามารถ ท่านพี่น้องครับ บนโลกดุนยานี้ อัลลอฮ์ทรงมีความเมตตากับทุกคนทั้งผู้ที่อีมานและไม่อีมาน เมตตาหมด ในซูเราะตุลฟาติฮะห์ที่บอกว่าอัลเราะห์มานิรเราะฮีม สองคำนี้ให้ความหมายเดียวกัน ในเชิงความหมายของคำ แต่ว่าในความหมายอย่างลึกซึ้งนั้นสองคำนี้ต่างกัน อัลเราะห์มานหมายถึงความเมตตากรุณาเฉพาะบนโลกนี้ อัลเราะฮีมเป็นความเมตตากรุณาในวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นผู้ที่อีมานต่ออัลเลาะห์นั้นจะได้ทั้งความเมตตาบนโลกนี้และวันกิยามะห์ แต่คนอื่นนั้นได้อย่างเดียวคือเมตตาบนโลกนี้อย่างเดียว พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ให้ข้อคิดกับเราเป็นบทเรียนกับเราอย่างดียิ่งที่สุด เราควรที่จะนำเอาสิ่งนี้ มาพิจารณา ก่อนอื่นตัวเราเองก่อนที่จะได้ถ่ายทอดผู้อื่นนั่นคือสิ่งที่ จำเป็นต้องปฏิบัติทุกคนแน่นอนครับ อัลกุรอานนั้นไม่ได้เคยเว้น เรื่องใดเรื่องหนึ่งไว้เลย ท่านนบีไม่ได้เคยเว้น แม้แต่เรื่องเดียวท่านถึงได้บอกว่า ฉันนั้นทิ้งให้พวกท่านอยู่กับความสว่าง เหมือนกลางคืนที่มีแสงจันทร์ แสดงว่าก่อนท่านจะลาจากเราไปนั้นท่านได้ให้ทุกอย่าง ถ่ายทอดทุกอย่างไม่ได้เคยเก็บไว้เลย สิ่งที่ท่านที่อัลลอฮ์ทรงให้วะฮีนั้นท่านให้หมด นะครับถึงได้บอกว่าเปรียบเทียบว่าเราอยู่กับอิสลามนั้น เหมือนกับอยู่ยามค่ำคืนที่จันทร์เพ็ญ ดวงจันทร์เต็มดวงนะครับไม่มีเมฆบดบังสว่างจ้าเห็นหมดทุกอย่าง ก็แปลว่าท่านไม่ได้เคยหวงเลย เพราะฉะนั้นเหล่านี้คือสิ่งที่เราได้รับจากอิสลาม เราได้รับจากคำสอนของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านสอนเราท่านเป็นแบบอย่างเราที่ดี ถ้าเราไม่ปฏิบัติ เราไม่ใช่เป็นอุมมะห์ของท่าน ถ้าเราปฏิบัติตามเราคืออุมมะห์ของท่านจึงขอฝากไว้เป็นข้อคิดอะกูลุกอลีฮาดะวัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมลีวะละกุมวะลิลมุสลิมีนอิสตัฆฟิรูอินนะฮุฮวัลกอฟูรุรอฮีม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
يا ودود يا شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์